สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดขนมเทียน ใส่หวานหรือใส่เค็มจ้าแม่มีแม่รัศมี
อันใส่เค็มจ้ะ
โอ้ใส่เค็มจ้าพี่น้อง
ใส่หวานกำลังหนึ่งอยู่
อ๋อโอ้ใส่หวานหนึ่งค้าอยู่แม่นบ่
จ้าหนึ่งค่ะ
อืม อันนั้นก็ออเดอร์แม่นบ่ใส่หวานนะจ้า
ออเดอร์
อ๋อจ้าพี่น้องจ้า
เพิ่นเอาย่างละร้อยเออห้าสิบ
จ้าใกล้ตรุษจีนจ้า ใกล้ตรุษจีนขนมขายดี แต่เสียทีบ่มีวัตถุดิบเนาะค่ะ บักพร้าว มะพร้าวหายากจ้ามะพร้าวเพื่อทำใส่นะ เป็น
วัตถุดิบไม่ค่อยมี
จ้ากะทิกะบ่อึดดอกเป็นกะทิกล่องกะทิหยังนะแต่ว่าบักพร้าวเนี่ยจ้า
หายาก
บักพร้าวที่เฮาจะเอามาเฮ็ดใส่นี่ล่ะพี่น้องจ้าหายากหลายจ้า เฮาก็ต้องหาเอาหน่วยมันพอดีเนาะเนื้อนวลน่ะพอดี เนื้อในของมะพร้าวน่ะพอดีที่เฮาเอามาเฮ็ดอันใส่
ข้าวพอกระเทิน
จ้า ใส่ขนมหมกนะจ้า ขนมมกขนมเทียนนี่ล่ะขนมมกกะเอื้นบ้านแม่พันนี้ขนมเทียนกะเอื้นจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ห่อแล้วจ้า เอาไปส่งเพิ่นในราคาแบบใดเนาะจ้าแม่รัศมีเนี่ย
ที่อันสิบบาท
โอ้สี่อันสิบบาทอืม
อันเที่ยวหน้าที่ได้ขึ้นราคาอยู่ดอกเพราะว่าแป้งก็ขึ้น
แป้งขึ้นติ
น้ำตาลก็ขึ้น
เออน้ำตาลก็ขึ้นบักพร้าวก็ขึ้นบักพร้าวก็หายากจ้าบ่เป็นหยัง
ข้าว แพง
เอาตามสถานการณ์เนาะค่ะเนาะสถานการณ์บ้านเมือง ถ้าเฮาเฮ็ดไปบ่ได้หยังเฮาก็เฮ็ดไปบ่ได้
อืม นี่ก็ว่าขาประจำเพิ่นเคยสั่งก็เฮ็ดให้เพิ่นซื้อนี่ล่ะ
จ้า จ้าจ้า บ่เป็นหยังเที่ยหน้าเที่ยหลังเฮาจังว่ากันจ้า
เที่ยวหน้าก็จะได้ ขึ้นราคาอยู่ดอกเพราะว่ามันแพง
อืม
ไม่ขี่ไม่เงี้ยวใส่คนขาไม่ขี่ น้ำตาลกันโลละ
แม่ บอกว่าอย่าปากว่า จมนกนะ <laughs> แม่สุชีศูนย์ให้นกจ้า <laughs> นกนำเชื้อ ไม่ดีเชื้อไข้หวัดไข้อะไรกำลังระบาดอยู่ตอนนี้
น้ำตาลทรายเดี๋ยวนี้ก็โลละอัน สามสิบแล้วน้ำตาลปี๊บก็
อืม
โลละสี่สิบกว่าบาท
อยู่โลตัสยี่สิบเจ็ดอยู่ โลตัสสาขาย่อยวิกซีสาขาย่อยยี่สิบเจ็ดบาทอยู่จ้ะ <coughs> นี่แหละจ้ะพี่น้องวิธีการเนาะ เอาอันนั้นจ้ะ
น้ำตาลปี๊บก็โลละสี่สิบสองบาท
เอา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 แป้งที่เขาเอาใส่ใส่ไว้นะคะ จุ่มน้ำมัน แล้วก็บ่ต้องเอาน้ำมันทาตอง เฮ็ดแบบนี้เลยจ้ะดี เนี่ย วิธีการจ้ะ เทคนิคการเฮ็ดขนมเทียนแม่รัศมี เฮ็ดตามออเดอร์ทั้งนั้นเลยจ้าฮอดบ่ได้ออเดอร์บ่ได้ครบออเดอร์ซ้ำ อันใดก็ใส่บักพร้าว ใส่มะพร้าวเด้ซุมื้อนี่ใส่บักพร้าวเมื่อตั้งแต่เฮ็ดขนมเข่งเพิ่นยังใส่ ใส่บักพร้าวจ้าพี่น้อง บ่แม่นขนมเข่งสมัยก่อนเนาะเพิ่นใส่แต่แป้งกับน้ำตาล ซุมื้อนี้เพิ่นใส่บักพร้าวพร้อมจ้า
ใส่บักพร้าวอ่อน
อืม
เอาน้ำมันใส่น้ำ
อืมเอาน้ำมะพร้าวอ่อนผสมแป้งอีกละ
ทำให้หอมอร่อย
จะเฮ็ดให้หอม แป้งกับนมหอมหอมน้ำมะพร้าวอ่อน นะจ้ะวิธีห่อ เบิ่งดีดีแม่พรรณีเฮ็ดบ่เป็นดอกยามใดก็มาเบิ่งแต่แม่รัศมีนี่ล่ะ แม่รัศมีเป็นอาชีพเพิ่นเนาะ ก็เฮ็ดเป็น คล่อง ชำนาญแม่พรรณีห่อกินก็ห่อได้อยู่ค่ะแต่ว่าบ่งาม บ่งามบ่งามแบบนี้ นี่ค่ะ ขนมเชียงหนึ่งแล้วเตี๋ย
นึ่งสุกตั้งแต่เช้าแล้ว
นึ่งสุกแล้วแม่นบ่อืมเดี๋ยวไปถ่ายเอาขนมเข่งเป็นคลิปต่อไป
ไปไปถ่ายเอาถ่ายเอาอันภาพที่มันอันงามๆ
จ้าแล้วก็อันหมู่หนึ่งหนึ่งอยู่ค้าอยู่กับมีแม่นบ่
อันหนึ่งขนมเทียน
นั่นละขนมเทียนจ้าพี่น้องจ้า
ใส่หวานหนึ่งใส่หวาน
จ้า
ยกขึ้นลงได้หั่น
จ้าเดี๋ยวแม่พรรณีไปถ่ายเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ไปต่อด้วยขนม เทียนกำลังนึ่งขนมเข่งนึ่งสุกแล้ว ฝีมือของแม่รัศมี ตามนั่นเลยจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ้านี่ขนมเทียนใส่ใส่หวาน ค่ะหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง ป้าดอ่อนว่าออเดอร์หลายอยู่เด้เนี่ยเนาะจ้ะเนาะ อืม ทั้งเห็ดอยู่ทั้งหนึ่งอยู่กับพ้องกันจ้ะพี่น้องจ้า อืม เป็นตาแซบจ้า แซบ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  นี่ค่ะขั้นตอนนี้ก็นึ่งอยู่นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง จ้ะ <coughs> หนึ่งต่อจ้า จ้าขนมเข่งจ้าพี่น้อง เบิ่งดูเป็นตาแซ่บจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งดูเบิ่งดูขนมเข่ง อืม ตามออเดอร์เลยจ้า ขนมเข่งกะใส่ กะทิใส่มะพร้าว จ้าใส่มะพร้าวทึมถึกมะพร้าวอ่อนจ้า เอาน้ำมะพร้าวซัมเดผสมแป้งนะจ้าพี่น้องหอม จ้าเอาน้ำบักพร้าวผสมแป้งหอมจ้าหอมพี่น้องจ้า อืมมาชิมขนมเข่งน้ำกันเด้อจ้าเด้อขนมเข่งจ้า ขนมเข่งหวานหวานแซ่บแซ่บจ้า นี่อีกจ้าพี่น้องโอ้เห็ดหลายเห็ดหลาย จ้าแต่ปานนั้นก็ยังว่าพอออเดอร์อยู่เด้จ้า พุ่นน่ะอืม ทั้งขนมเข่งขนมเทียนขนมหมกขนม เทียนใส่หวานใส่เค็มขนมเข่ง สุดยอด แม่พรรณี ได้กินแล้วจ้ะแซ่บแซ่บหมดทุกอย่างขนมเข่งก็แซ่บจ้ะเพราะว่าเพิ่นใส่บักพร้าว มันเลยแซ่บ ค่ะ ขนมเทียนก็แซ่บค่ะถึงใส่หวานใส่เค็ม แซ่บหลายค่ะพี่น้องค่ะ จ้าขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง